สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ ก็เอาสูตรหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบนของงวดวันที่1มิถุนายน 2565 มาให้คุณผู้ชม เอาไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง สูตรมีอยู่3สูตรนะครับสำหรับ สูตรหลักหน่วยบนก็จะจับทั้ง3สูตรมาชนกัน หาตัวที่เด่นที่สุดถ้าสูตรมาครบ สูตรไม่หลุดสูตรไม่ผิดนะครับจะได้ตัวเด่นแค่ตัวเดียว สำหรับงวดวันที่1มิถุนาแต่ถ้า สูตรหลุดก็มีตัวสำรองนะครับชนงวดนี้ชนเด่นที่สุดตัวเดียว มาดูกันว่าทั้ง3สูตรมีเลขอะไรบ้างนะครับก็สูตรนี้เป็นสูตรแรกเป็นสูตรเก่านะครับ เป็นสูตรที่ผมลงให้จากงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมานั้นสูตรนี้คำนวณแล้วได้2ได้3ได้4ก็เข้า2นะครับหลักหน่วย เป็นสูตรที่เข้ามาทั้งหมดประมาณ8งวดงวดนี้เป็นงวดที่9สูตรนี้เดินมาตั้งแต่งวดที่ออก308นะครับ เดินมางวดแรกที่เข้าต่อเนื่อง กันมาตลอดหรือว่าคุณผู้ชมต้องการสูตรนี้เอาไปเป็นหลักหน่วย ก็ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าพูดกันตามความจริงตามตรงก็คือมันเห็นผลงานของมันแล้วว่างวดที่ผ่านมานั้นสูตรนี้มันเข้า แต่ว่า ตัวประกอบของสูตรอื่นนั้นมันหลุดนะครับมีสูตร3ตัวนี้ที่มันเข้าเพราะว่างวดที่ผ่านมาผมให้ไปทั้งหมด3สูตรเหมือนกัน ขอไล่สูตรสักนิดนึงนะครับสูตรงวดแรกนี้เข้า8นะครับงวดที่2นี่ก็มี7ออก597 905ก็มี5 8 6 7เข้า7นะครับ618ก็มี8 919มี9 4 6 4 2ก็มี2นะครับงวดที่ผ่านมา ออก012หลักหน่วยก็มี2ส่วนงวดนี้ตัวเลขผมคำนวณแล้ว ได้3ได้4ได้5นะครับเป็นตัวเลขที่ จะว่าต่ำก็ต่ำ เพราะว่า3 4 5นี่ก็ถือว่าเป็นเลขต่ำ ส่วนวิธีคำนวณเราจะใช้หลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่3 เลขท้าย3ตัวผมนับเรียง1 1 2 3 4นะครับไม่มีหน้า1หน้า2ท้าย1ท้าย2ก็จะนับเรียงกันไปเลย หลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือตัวนี้นะครับก็คือเลข3ส่วนหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่3ก็คือเลข0 3บวก0ได้3เอา3ตั้ง แล้วก็นับเพิ่มไปเป็น4นับเพิ่มไปเป็น5ผมว่านะครับ น่าจะไปต่อสูตรนี้ เป็นสูตร3ตัวก็ไม่ถือว่าเยอะ ถือว่าอยู่ในระดับที่ 3-4 ตัวนี้ถ้าว่ากันตามความจริงนักเล่นนะครับเอาไปเป็นหลักของแต่ละหลักได้เลยถ้าอยู่ในระดับ3ถึง4ตัว ตัวเลขแต่ละหลักนะครับเพราะว่ามันจะได้ เลขตรงๆแค่ไม่กี่ชุด อันนี้สูตรแรกนะครับสูตรแรก สูตรต่อมา สูตรนี้เป็นสูตร4ตัว เดินต่อเนื่องยังไม่หลุดนะครับเข้ามาทั้งหมด9งวดตั้งแต่งวดที่ออก59งวดแรก ก็ได้9นะครับได้9หลักหน่วย งวดต่อมาได้8 9 1 2หลักหน่วยนะครับ8 9 7นี่ก็มี7 0 5ก็มี5นะครับ5 6 8 9 6 7ก็เข้า7 1 8ก็มี8 1 9มี9 4 2มี2งวดที่ผ่านมาออก1 2หลักหน่วยก็มี2งวดนี้ คำนวณแล้ว ได้2ได้3ได้5ได้6อันนี้คือวิธีคำนวณนะครับวิธีคำนวณคือเราจะใช้หลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1บวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1แล้วก็มาบวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1แล้วก็บวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่4บวกได้เท่าไหร่แล้วก็มาบวก8นะครับ หลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1นี้3ครั้ง4 3 12ก็คือตัวนี้นะครับ4 4 4เป็น12แล้วก็มาบวกหลัก ร้อย3ตัวท้ายครั้งที่4ก็คือ2บวกกันก็เป็น14 14เรามาบวก8นะครับต้องบวก8ทุกครั้ง ก็เป็น22ก็เฉพาะตัวท้ายคือเลข2เอา2ตั้งแล้วก็นับไปเป็น3จาก3นี้เราบวกเพิ่มไปอีก2นะครับ ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น5แล้วก็ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น6ก็เท่ากับว่าสูตรนี้มีตัวเด่น3 2 3 5 6ก็เป็นสูตร4ตัวนะครับสูตรนี้ สูตรต่อมาสูตรสุดท้ายสูตรนี้ก็เป็นสูตร4ตัวเหมือนกันเดินมาทั้งหมด8งวดติดต่อกัน งวดนี้เป็นงวดที่9เข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก08นะครับงวดแรกตัวเด่นก็มี8งวดที่2ออก97ก็มี7งวดที่305นี่ก็มี5งวด67นี่ก็มี7นะครับ งวด18ก็มี8 19มี9 42มี2 12เข้า2ครับ แล้วงวดนี้ คำนวณแล้วได้5ได้6ได้7แล้วก็ได้9 5 6 7 9ส่วนวิธีคำนวณคือเราจะใช้หลักพันบวกหลักร้อยบน มาบวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1แล้วก็มาบวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1บวกได้เท่าไหร่แล้วก็มาบวก9นะครับ พันคือ5ร้อยบนคือ0บวกกันได้5หลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1ก็คือ4บวกกันได้9นะครับ หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1ก็คือ7บวกกันได้16 16เรามาบวก9เป็น25ก็เอา5ตั้งนะเอาเฉพาะตัวท้ายคือเลข5นับไปเป็น6เป็น7จาก7นี้เรามาบวกเพิ่มอีก2ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น9 5 6 7 9วิธีทำย้อนหลังเราก็จะทำเหมือนกันนะครับ4นี้บวกเพิ่มอีก2ก็จะเป็น6สูตรนี้8งวดนะ8งวดต่อเนื่องยังไม่หลุดวันนี้เป็นงวดที่9มาลุ้นกันทั้ง3สูตรนะครับว่าจะเป็นยังไงจะไปต่อไม่ไปต่อ ผมจะเอาทั้ง3สูตรนะครับมาจับชนหาตัวที่เด่นจะไม่เจาะจงไปที่สูตรไหนสูตรหนึ่งทั้งที่จริงแล้ว สูตรแรกนี้ ผมว่าน่าสนใจมาก มาดูกัน ชน3สูตร ชน1สูตร3สูตร2สูตร1สูตรนะครับ ตัวแรก9สูตรเดียวนี่ขอตัดทิ้งนะ7มีสูตรเดียว6มี1มี2 6นี้ชนกันอยู่2สูตร5มี1มี2มี3 5นี่มาครบนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไปตรงใจ คุณผู้ชมท่านไหนนะครับสำหรับ5 5นี่มาครบ ชน3สูตร 3มี1มี2 3นี้ชนอยู่2สูตร 2มีสูตรเดียว4นี้มีสูตรเดียว ที่เด่นที่สุดนะครับชนกัน3สูตรอยู่ตัวเดียว สำหรับงวดนี้ มาลุ้นกันว่าสูตรจะเป็นยังไงจะไปต่อไม่ไปต่อสูตรจะ หลุด หรือเปล่าถ้าหลุดสูตรหนึ่งนะครับ ผมมีตัวสำรองอยู่2ตัว ผมก็ คิดว่านะก็ไม่ถือว่าเยอะสำหรับหลัก หน่วย งวดนี้ ถ้าให้เอาตามสูตรก็มีเด่นตัวเดียวก็คือ5แต่ถ้าหลุดมาก็ยังมี3กับ6แต่ถ้า สูตรเข้าสูตรเดียว ก็ถือว่าเป็นความโชคร้ายนะครับ ถือว่าเป็นความโชคร้ายแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะหลุด อย่างน้อยไม่เกินสูตรหนึ่ง สำหรับงวดนี้นะครับ ตัวเด่น ตัวเดียวส่วนตัวรอง มีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมชอบ ก็คือ3ลองนี่ชอบ3นะครับ เด่นสุดวัดใจ5ตัวเดียวนะสำหรับ3สูตรชนกัน จะไปยังไงจะไปต่อไม่ไปต่อตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นตัวเลขที่คำนวณล่วงหน้านะครับล่วงหน้าเราเอาสถิติ จนถึงงวดที่ออก012นั้นเป็นตัวกำหนด หาหลักหน่วยบนงวดวันที่1มิถุนายนนะครับซึ่งตัวเลขก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่า ตัวที่เด่นที่สุดตัวรอง มีอยู่ทั้งหมด3ตัว ชอบไม่ชอบอยู่ที่คุณผู้ชมตัดสินใจนะครับ <laughs> อยู่ที่คุณผู้ชมตัดสินใจเอาผมเอาตามสถิติก็แล้วกัน ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC และขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมก็สำหรับท่านที่เข้ามาดูมาชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ หลัก10นั้นผมลงให้แล้วนะครับหลักร้อยก็ลงให้แล้ว ก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้ว่าตัวไหนที่คิดว่าน่าจะเด่นที่สุด สำหรับงวดวันที่1มิถุนายนนี้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยล่วงหน้านะครับ ฝากคำเตือนนิดนึง ข้อมูลนี้เป็นเพียงแนวทางการคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมและสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงพอแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับ